เมื่อไม่นานมานี้หลายๆคนอาจจะทราบข่าวจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นณเทศกาล Astroworld Concert ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตของแรปเปอร์ชื่อดังอย่าง Travis Scott โดยผู้ชมต่างพากันหลั่งไหลเข้าไปดูกันอย่างล้นหลามนะครับเพื่อเข้ามาหาความสนุกและความบันเทิง แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะครับจึงกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นในชั่วพริบตา เมื่อฝูงชนที่แห่เข้าไปชมคอนเสิร์ตที่หน้าเวทีมากจนเกินไปนะครับก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวขาดอากาศหายใจ จนมีผู้เสียชีวิตในงานดังกล่าวมากกว่า 8 คนด้วยกัน ในรายงานบางส่วนอาจจะมีผู้ชมที่มีอายุน้อยนะครับพยายามตีเนียนเข้าไปดูคอนเสิร์ตแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับด้วยมาตรการป้องกันดังกล่าวมันก็ทำให้ทีมงานรักษาความปลอดภัยโดนด่ายับไปเลยครับแต่คนที่โดนหนักที่สุดก็น่าจะเป็นทาวิส สกอตนี่แหละครับในภายหลังที่เกิดเรื่องขึ้นมาแล้วนะครับทางญาติผู้เสียชีวิตต่างก็พากันโทษทาวิส สกอตนี่แหละซึ่งเจ้าตัวก็พยายามออกมาขอโทษในเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นพร้อมเยียวยาทุกอย่างให้กับญาติผู้เสียชีวิตเช่นกันครับซึ่งมันก็กลายมาเป็นตาบาปของทาวิส สกอตโดยไม่ได้ตั้งใจถึงแม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับเพราะมันยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันโดยเหตุการณ์นี้เราต้องเล่าย้อนกลับไปในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 1979 ครับและวงดนตรีที่ขึ้นแสดงในวันนั้นก็คือวง The Who วงร็อกสัญชาติอังกฤษ ซึ่งพวกเขากำลังจะไปแสดงคอนเสิร์ตที่ Riverfront Coliseum ที่เมืองซินซินนาติรัฐโอไฮโอประเทศสหรัฐอเมริกาครับในขณะนั้นวง The Who อยู่ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกนะครับและก็ได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาและทำการทัวร์มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันเกิดเหตุอย่างไม่คาดฝันนะครับโดยในวันนั้นตั๋วคอนเสิร์ตถูกวางขายไปจนหมดเกลี้ยงซึ่งขายไปได้มากกว่า 20,000 ใบด้วยกันครับภายในระยะเวลาไม่นานพอถึงช่วงประกาศผ่านวิทยุกระจายเสียงว่าคอนเสิร์ตจะเริ่มประมาณ 2 ทุ่มตรงนะครับขอให้ทุกคนที่มีบัตรเข้าดูคอนเสิร์ตสามารถเข้าประตู stadium ไปยืนจองที่ดูได้เลยครับตอนบ่าย 3แล้วเมื่อผู้ชมได้ยินเสียงนี้นะครับต่างก็พากันหลั่งไหลทยอยเข้ามาเรื่อยๆตลอดช่วงบ่ายแออัดคับคั่งกันที่หน้าประตูทางเข้าครับเนื่องจากในขณะนั้นบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตยังเป็นแบบธรรมดาครับและยังเคารพขนบธรรมเนียมเก่าอยู่นั่นก็คือใครมาก่อนได้ยืนหน้าเวทีใครมาหลังก็ยืนอยู่ข้างหลังนั่นแหละมันก็เลยทำให้ผู้ชมทั้งหลายนะครับต่างพากันหลั่งไหลเข้าไปยืนหน้าเวทีให้ได้ซึ่งจริงๆแล้วระบบเข้าชมคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับถูกสั่งยกเลิกไปนานแล้วเพราะว่ามันเคยมีปัญหาเรื่องผู้ชมที่ไม่เป็นระเบียบครับและเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมเสียชีวิตเพราะเหยียบกันตายมาแล้วดังนั้นเขาจึงมีการรณรงค์ไม่จัดคอนเสิร์ตในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกเลยครับแต่แล้วคอนเสิร์ตนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายที่คาดไม่ถึง แล้วเหตุการณ์ความเลวร้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นมานะครับเมื่อผู้ชมที่มาออกกันหน้าประตูตั้งแต่บ่ายโมงเพื่อที่จะเข้าไปจองหน้าเวทีให้ได้และบอกว่าตัวเองเนี่ยแหละคือ number one ทุกๆคนก็รอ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 ไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าประตู stadium จะเปิดตามเวลานัดแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับผู้คนก็เริ่มเข้ามายืนกันมากยิ่งขึ้น จนเมื่อถึงเวลา5โมงเย็นยาวไปจนถึง1ทุ่มนะครับผู้คนที่มายืนหน้าประตูก็เกิดความโมโหกันใหญ่ในขณะนั้นก็มีการผลักกันไปกันมานะครับไอ้คนข้างหลังก็อยากเข้าก่อนส่วนไอ้คนข้างหน้าก็ยังไม่ได้เข้าเลยครับติดอยู่งั้นเป็นชั่วโมงแต่เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้นะครับคนที่มารอตั้งแต่บ่ายโมงก็ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำอะไรเลยซึ่งบางคนก็มีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเริ่มมีสภาพร่างกายที่อ่อนล้าเกิดขึ้นและยังต้องมาแย่งอากาศหายใจกับคนอีกเป็นหมื่นๆคนครับที่พากันมาแออัดหน้าประตูทางเข้า ในตอนนั้นก็เริ่มมีคนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตแล้วนะครับซึ่งเป็นการเสียชีวิตแบบตายทั้งยืนโดยที่คนรอบข้างไม่รู้อะไรทั้งสิ้นครับ เนื่องจากต่างคนต่างก็ผลักกันไปกันมานะครับพร้อมกับเป็นช่วงที่คอนเสิร์ตกำลังจะเปิดการแสดงพอดีมันก็เลยทำให้ผู้คนรอบๆนะครับไม่มีใครสนใจใครทั้งนั้นคือกูจะเข้าไปให้ได้ต่างคนก็ต่างใจจดใจจ่อกันที่หน้าประตูนะครับจนกระทั่งเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 15 นาทีในขณะที่วง The Who นะครับทำการ sound check ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5ประกาศตามสายผู้ใหญ่บ้านเด้อมือเอื้อนบ้านเฮาสิมีลงท่านกาเข้าไปกินกันได้แต่อย่าห่อกลับบ้านนะครับมันเปลืองในตอนที่ทางวงทำการ sound check นะครับพอทุกคนได้ยินเสียงดนตรีขึ้นเท่านั้นแหละจากผู้ชมธรรมดาธรรมดานะครับก็เริ่มกลายมาเป็นซอมบี้ที่กรูเข้าอย่างไม่คิดชีวิตเหล่าผู้ชมเริ่มผลักดันกันมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้ประตู stadium เปิดออกเพราะมันทนแรงไม่ไหวครับและวิ่งเข้ามาอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังที่ทำให้ผู้ชมทั้ง 26 คนได้รับบาดเจ็บบางส่วนก็เสียชีวิตจากการถูกวิ่งชนจนล้มนะครับล้มยังไม่พอโดนเหยียบซ้ำอีกครับจนตายเลย ด้วยเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปไวเป็นอย่างมากนะครับที่ทำให้คนโดนเหยียบเสียชีวิตในเวลาต่อมาและด้วยความที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่สามารถเข้าไปดูเหตุการณ์ได้อย่างทั่วถึงพร้อมทั้งระงับเหตุซึ่งหน้าได้อย่างทันท่วงทีนะครับด้วยความเดือดดาลของผู้ชมนี่เองครับเขาก็เลยกลัวว่ามันจะหนักขึ้นไปกว่าเดิมด้วยซ้ำส่วนคนที่ยืนเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้กว่าที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะรู้ก็ตอนที่เห็นศพนอนกับพื้นครับหลังจากที่ทุกคนเข้าไปด้านในสเตเดียมกันหมดแล้ว โดยงานคอนเสิร์ตวันนั้นมีผู้สังเวยชีวิตไปมากกว่า 11 คนครับและบางคนก็เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจบางคนถูกเหยียบตายครับ ซึ่ง 3 คนในจำนวนผู้เสียชีวิตนี้ยังเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมกันอยู่เลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในคืนนั้นงานคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ถูกยกเลิกแต่อย่างใดเนื่องจากทางผู้จัดงานกลัวว่าผู้คนนับหมื่นคนจะไม่พอใจเป็นธรรมดาครับจะพากันเดือดดาลไปมากกว่านี้แล้วก็พากันพังข้าวของจึงมีการให้ศิลปินจัดแสดงคอนเสิร์ตต่อไปเรื่อยๆส่วนทางวง The Who ที่กำลังเล่นเพลงอย่างสนุกสนานบนเวทีอยู่นั้นครับโดยที่ศิลปินกำลังเล่นเพลงก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับว่าภายในงานทั้งหมดนี้มีผู้เสียชีวิตจากการรอเข้าชมคอนเสิร์ตแต่เมื่อจบการแสดงบนเวทีไปแล้วทางผู้จัดก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวให้ฟังทำให้สมาชิกภายในวงถึงกับช็อกและพูดไม่ออกในคืนนั้นเลย จนกระทั่งคอนเสิร์ตในวันถัดมาที่เมืองบัฟฟาโลนะครับทางวงก็ได้ไว้อาลัยแด่แฟนเพลงของพวกเขา ส่วนทางผู้จัดงานและวง The Who นะครับในเวลาต่อมาได้ถูกครอบครัวของผู้เสียชีวิตฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย เรียกร้องในสิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับครับ สุดท้ายนั้นในปี 1983 นะครับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ชนะคดีและได้รับเงินชดเชย ต่อมาทางเมืองซินซินนาติก็ได้ออกนโยบายใหม่ขึ้นมานะครับหลังจากที่มีการสังเวยไป 11 ชีวิต คือห้ามขายบัตรคอนเสิร์ตแบบมาก่อนนั่งก่อนนะครับมาทีหลังนั่งหลัง มีผลตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ปี 1979 ถึงแม้ว่าจะมีการเข้มงวดเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆนานาแล้วก็ตามนะครับ สุดท้ายนั้นก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้นจนได้ เมื่อทราวิส สกอตแรปเปอร์ชื่อดังนะครับ มีงานคอนเสิร์ตเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2021 คอนเสิร์ต Astroworld ได้จัดขึ้นที่ NRG Park รัฐเท็กซัสนะครับ ภายในคืนนั้นมีผู้ชมมากกว่า 50,000 คน และยังไม่รวมคนที่ลักลอบเข้าไปในงานอีกมากมาย ในจำนวนนี้ก็มีเด็กเนียนปะปนเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับ ผู้คนต่างก็พากันกระโดดข้ามรั้วกั้นเข้าไปนะครับ แทบจะไม่สนใจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย ผู้ชมหลั่งไหลเบียดเสียดกันไปที่หน้าเวทีนะครับ ในขณะที่โชว์กำลังจะทำการแสดง เมื่อไฟแสงสีเริ่มสาดส่องไปที่บนเวทีนะครับ ทราวิส สกอตก็เริ่มร้องเพลงแรกของเขา เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เพียงเท่านี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้รับแจ้งทันทีว่า มีผู้ชมอาการหน้ามืดหายใจไม่ออกนะครับ ซึ่งมีผู้ชมในเหตุการณ์เล่าไว้ว่า พวกเขาตะโกนขอร้องขอความช่วยเหลือนะครับ พยายามจะส่งสัญญาณให้ทราวิส สกอตหยุดการแสดง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับแต่อย่างใด นั่นก็เท่ากับว่าพวกเขาถูกเมินเฉยจากเจ้าหน้าที่ จนในเวลาต่อมาเหตุการณ์ก็ได้เริ่มบานปลายนะครับ เมื่อมีผู้ชมเคราะห์ร้าย ซึ่งมีอาการคล้ายๆกันคือหน้ามืดเป็นลม ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นจะจมลงและหายไปในฝูงชนครับ หายไปในคลื่นมนุษย์ หลังจากนั้นจึงมีการเรียกหน่วยงานพยาบาลเข้ามายังจุดเกิดเหตุนะครับ แต่ด้วยความที่คอนเสิร์ตยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ และทราวิส สกอตก็ยังคงพยายามเล่นเพลงเร้าอารมณ์ผู้ชมต่อไป มันจึงกลายเป็นประเด็นดราม่าครั้งใหญ่ขึ้นมานะครับ และในคืนนั้นมีผู้เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจและเหยียบกันตายไปถึง 8 คน เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปกว่า 300 คนครับ โดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มีอายุตั้งแต่ 14 ถึง 27 ปี ในขณะเดียวกันก็ยังมีข้อสงสัยมากมายด้วยกันครับ เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงาน ว่าทำไมถึงไม่สามารถเข้าระงับเหตุความวุ่นวายได้ ทั้งผู้ชมที่ทะลักเข้ามาในงานคอนเสิร์ตเกินความจุ และการไม่ระงับคอนเสิร์ตชั่วคราวหลังเกิดเหตุ ส่วนทางฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ได้แก้ต่างเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ถูกฉีดสารพิษเข้าที่คอจนมีอาการหน้ามืดหมดสติ และแพทย์ก็พบรอยเข็มฉีดยาบริเวณคอเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ยังคงอยู่ในการสอบสวนนะครับ ยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดจริงเท็จแค่ไหน ส่วนทราวิส สกอตและผู้จัดงานนะครับ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีให้ออกมารับผิดชอบ จากความประมาทจนมีผู้เสียชีวิตในงาน ถึงแม้ว่าจะมีคนที่กำลังได้รับการปฐมพยาบาลอยู่นะครับ แต่ก็ยังคงดำเนินงานคอนเสิร์ตต่อไปอีกเป็นเวลากว่า 40 นาที หลังจากเหตุการณ์เริ่มสงบลงแล้วนะครับ ทราวิส สกอตก็ได้ออกมาทวิตเตอร์นะครับ ออกมาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต และพร้อมช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชิ้นสำคัญนะครับให้กับเหล่าผู้ชมและนักร้องนักแสดงบนเวที ถึงแม้ว่าจะมีการป้องกันมากมายขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนักร้องนักดนตรีนะครับที่ต้องคอยสอดส่องแฟนๆของพวกเขาเพื่อมีเหตุการณ์คับขันก็จะสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับตัวอย่างเช่นวง Linkin Park ที่แสดงคอนเสิร์ตที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 16 กันยายนปี 2001 ในระหว่างที่ Linkin Park กำลังเล่นคอนเสิร์ตมันๆอยู่นั้นครับมีผู้ชมท่านหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นลมหมดสติ ทางนักร้องและทีมงานจึงหยุดการแสดงทันทีนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เดินทางเข้าช่วยเหลือ และยังคงกล่าวต่ออีกว่า ถ้าพบเห็นใครที่ล้มลงให้พยุงเขาขึ้นมา และขอความช่วยเหลือทันที เหล่าผู้ชมที่หน้ามืดเป็นลมมักจะพบเห็นบ่อยๆในงานคอนเสิร์ตนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีคนมากๆ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่ผมเอามาเล่ายังมีอีกหลายงานด้วยกันครับที่ผมไม่ได้พูดถึงที่มีลักษณะเหตุการณ์คล้ายๆกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเหมือนที่ Linkin Park พูดไปเมื่อกี้ ถ้าเห็นใครล้มลงให้พยุงเขาขึ้นมาและขอความช่วยเหลือทันที ส่วนวัยรุ่นรถแห่บ้านเรานั้นก็จวดครับพี่น้อง